สวัสดีครับนักเรียน คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วในบทที่ในหน่วยที่2นะครับ เรื่องของสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของ แล้วก็ต่อด้วยสมการบัญชี นะครับ ตัวอย่างนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะให้นักเรียนมานั่งทำการวิเคราะห์ดูว่า ตัวที่เขา question mark ไว้เนี่ยนะฮะจะมีมูลค่าเท่าไหร่ คือหนี้สินที่มีมูลค่าเท่าไหร่ วิธีการนะฮะ โจทย์เข้ามาอย่างนี้นะครับเขาบอกว่านายค้าเก่งขยันยิ่ง เปิดร้านขายของชำมีสินทรัพย์หนี้สินและส่วนเจ้าของนะดังนี้ มีเงินสด 5,000 เงินฝากธนาคาร 60,000 เครื่องตกแต่งร้าน 60,000 รถยนต์ 80,000 อาคาร 100,000 นะมีเจ้าหนี้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนนี้เขาบอกว่านายค้าเก่งเนี่ยมีทุนอยู่ 250,000 เพราะฉะนั้นในโจทย์นี้เขาต้องการอยากทราบว่ากิจการเนี่ยฮะมีหนี้สินเท่าไหร่ วิธีการนะครับนักเรียนจะต้อง ใช้วิธีการคือ แทนค่านะครับและย้ายข้างนะครับ เราอยากรู้ นะเราอยากรู้ว่ากิจการมีหนี้สินเท่าไหร่นะคะอันดับแรกเลยเนี่ยนะเราต้องรู้ก่อนว่าสมการมันคืออะไร สมการมันคือสินทรัพย์หรือ A เท่ากับหนี้สินหรือ L บวกส่วนของเจ้าของหรือ OE นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาสินทรัพย์นะ เราก็ต้องย้ายตัวนี้นะย้ายสินทรัพย์ตัวนี้ออกมาฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นจากบวกจะกลายเป็นลบใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นแปลว่าหนี้สินจะเท่ากับสินทรัพย์ลบกับส่วนของเจ้าของนั่นเอง นะถ้าเราจะแทนค่านะเราก็รู้ว่าสินทรัพย์มีทั้งหมด 350,000 เห็นไหมสินทรัพย์มี 350,000 นะมีทุนอยู่ 250,000 อยากรู้ว่าหนี้สินเท่าไหร่ นะเราก็เอา 350,000 ลบกับส่วนของเจ้าของหรือทุนเนี่ยฮะ ก็จะเหลือ 55,000 นั่นแสดงว่ากิจการมีหนี้สินนะของร้านใจดีเนี่ยอยู่ 55,000 นั่นเอง ตัวอย่างต่อไปนะโจทย์ต้องการอยากรู้ว่าสินทรัพย์นะคือที่ดินเนี่ยเท่าไหร่ นะโดยเขาให้เงินสดมา 20,000 เงินฝากธนาคารมา 180,000 อุปกรณ์มา 400,000 นะรถยนต์ 90,000 อาคาร 400,000 ที่ดินนะ question mark เท่าไหร่นะให้หา หนี้สิน 50,000 ส่วนของเจ้าของหรือทุนเนี่ย 2,500,000 นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาสินทรัพย์ที่เรารู้เนี่ยที่เราพอทราบเนี่ยมารวมกันเนี่ยนะเงินสดเงินฝากอุปกรณ์รถยนต์เนี่ยนะครับอาคารมารวมกันแล้วเนี่ยจะได้1,090,000 บาท นะสินทรัพย์พวกนี้ยกเว้นที่ดินนะครับได้1,090,000 บาท มีหนี้สินอยู่ 50,000 มีทุนอยู่ 2,500,000 เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าที่ดินเท่าไหร่วิธีการนะครับ เราก็แทนค่าสมการนะฮะเราบอกว่าสินทรัพย์มันจะต้องเท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ เพราะฉะนั้นหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของเนี่ยจะต้องเท่ากับสินทรัพย์ก็คือ 2,550,000 นะแปลว่าอะไรครับแปลว่าสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยรวมที่ดินด้วยเนี่ยฮะจะต้อง 2,250,000 เพราะตามหลักสมการมันคือ สินทรัพย์ต้องเท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของถ้าเราเอาหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของแล้วได้ 2,550,000 ก็แปลว่าสินทรัพย์ตัวนี้ก็ต้อง 2,250,000 2,550,000 เช่นเดียวกันแต่อะไรครับแต่สินทรัพย์ตัวเนี้ยนะทั้งหมดเนี่ยมันขาดที่ดินไปตัวหนึ่งใช่ไหมครับมันขาดที่ดินไปตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าที่ดินเท่าไหร่ เราก็เอาสินทรัพย์ทั้งหมดที่เราใช้ มาจากสมการตัวนี้นะฮะสมการที่บอกว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ นะแล้วก็เราก็สมมุติเอาว่าถ้าเอาหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของมันก็ต้องเท่ากับสินทรัพย์ นั่นหมายความว่าขณะนี้สินทรัพย์ก็ต้อง 2,550,000 แต่อะไรครับแต่สินทรัพย์ที่กิจการมีอยู่เนี่ยฮะที่ทราบราคาอยู่เนี่ยมันแค่ 1,090,000 เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าที่ดินเท่าไหร่เราก็ต้องเอา สินทรัพย์ทั้งหมดตั้ง ลบสินทรัพย์ที่เราพอทราบนะที่เราทราบอยู่ก็คือ 1,090,000 เพราะฉะนั้นถ้าหากกบลบกันแล้วที่ดินก็คือ 1,460,000 บาทนะครับนี่คือวิธีการ ครับ ต่อมาครับ เราจะต้องมาเรียนกันเรื่องของการจะทำงบ การเงินนะงบแรกคืองบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงินนะครับ งบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงินเนี่ยเป็นงบ นะใน การลงบันทึกนะในส่วนของเจ้าของเอาไว้นะครับ นะงบนี้เนี่ยจะใช้หลักการสมการบัญชีเป็นตัวตั้งนะครับคืองบดุลหรืองบแสดงฐานะเนี่ยเราจะใช้หลักการสมการบัญชีนะคือสินทรัพย์หนี้สินและส่วนเจ้าของนะครับสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนะเราใช้หลักการนี้นะครับในการทำงบแสดงฐานะการเงิน รูปแบบของงบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงินจะมี2เพศคือแบบบัญชีกับแบบรายงานนะแบบบัญชีกับแบบรายงานตัวแบบบัญชีนะตัวแบบบัญชีหรือที่เรียกว่าตัว T จะแบ่งออกเป็น2ด้านนะด้านซ้ายกับด้านขวา เมื่อใดก็ตามที่เราพูดถึงบัญชีเนี่ยจะต้องมี2ด้านนะบัญชีต้องมี2ด้านนะครับนี่คือรูปแบบบัญชีนะมี2ด้านทีนี้ถามว่ารายการต่างๆทั้งหมดเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย นะเงินสดเงินฝากเครื่องตกแต่งบ้านที่ดินเนี่ยฮะเจ้าหนี้พวกนี้มาจากไหนครับ คำตอบคือพวกนี้คือสินทรัพย์ที่เจ้าของกิจการเนี่ยนำมาลงทุน นะเอาหนี้สินมาด้วยนะหนี้สินมาลงทุนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นร้านยินดีบริการเนี่ยนะเขามาลงทุนนะครับในวันที่31มีนา โดยเขานำสินทรัพย์มีเงินสดเงินฝาก ธนาคารเครื่องตกแต่งบ้านที่ดินนะครับ แล้วก็เจ้าหนี้นะมาลงทุนเพราะฉะนั้นเราในฐานะคนทำบัญชีให้กับ นะร้าน บริการนะร้านยินดีบริการเนี่ยนะครับเราจะต้องนำสินทรัพย์เหล่านี้มาจดบันทึกไว้ในรูปนะงบแสดงฐานะในรูปแบบของงบแสดงฐานะหรืองบดุลเนี่ยนะฮะ เราก็ลงไปเลยฮะ ร้านนายยินดีเนี่ยเอาอะไรมาลงทุนบ้างเอาเงินสดมาเราก็ลงเงินสดไป 50,000 เอาเงินฝากธนาคารมาไหมเอามาก็เอาลงอีก 60,000 เครื่องตกแต่งมีไหมมีก็ลงไป 20,000 เอาบ้านมาด้วย 500,000 ก็ลงไปที่ดิน 600,000 ก็ลงไป นะสินทรัพย์ทั้งหมดที่ร้านยินดีที่นายยินดีมาลงทุนเปิดร้านเนี่ยนะครับมีทั้งหมด 1,230,000 บาทเราต้องลงให้เขาให้หมดนะฮะ ในฐานะเราทำบัญชีให้เขาเนี่ยเราต้องลงให้เขาให้หมดนะครับเราจะ ไม่ลงไม่ได้นะครับลงให้หมดเลยนะฮะเขาเอาอะไรมาบ้างนายยินดีเอาหนี้สินมาด้วยนะเราก็ต้องลงด้วยครับหนี้สินอยู่ฝั่งนี้นะหนี้สินอยู่ฝั่งนี้นะเราก็ต้องลงไปด้วยนะครับเห็นไหมหนี้สินอยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนทุนเนี่ยความจริงแล้วทุนตรงนี้นะฮะจะยังไม่ทราบหรอกครับว่านางยินดีหรือนายยินดีเนี่ย มีทุนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการของเราคือจะต้องเอาสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยฮะที่เขาลงทุนไปเนี่ยนะมีอะไรบ้างลบกับหนี้สินที่เขามีอยู่นะ ที่เหลือเนี่ยฮะถึงจะเป็นทุนของนางยินดีตัวนี้นะครับนั่นหมายความว่าทุนนางยินดีตัวนี้เกิดจากสินทรัพย์ทั้งหมด ลบกับหนี้สินก็จะได้ทุนตัวนี้ออกมา หลังจากนั้นนะฮะงบนี้เป็นงบแสดงฐานะหรืองบดุลนะฮะจะต้องสองด้านเท่ากันนะต้องสองด้านเท่ากันเพราะฉะนั้น เราจะต้องเอาสองตัวนี้นะต้องเอาตัวนี้นะครับนะเอาตัวนี้นะ สองตัวนี้นะครับ หนี้สินกับส่วนของเจ้าของรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ได้มาสองด้านเท่ากันตัวนี้เราเรียกว่า งบแสดงฐานะนะแบบรูปแบบบัญชีนั่นเองนะแบบบัญชีคือมีสองด้านนะด้านซ้ายและด้านขวา อีกรูปแบบหนึ่งนะรูปแบบนี้เราเรียกว่ารูปแบบรายงานนะรูปแบบรายงานก็คือง่ายๆ นะเขียนข้างบนลงมาข้างล่างนะเราเขียนรายงานนะฮะเหมือนการทำรายงานเราทำจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เที่ยวนี้นะครับ เราก็ลอกเหมือนเดิมนะครับนะทำเหมือนเดิมครับ นายยินดีเอาอะไรมาลงทุนบ้างมีเงินสดเงินฝากเครื่องตกแต่งอาคารที่ดินนะ เงินสด 50,000 นะเงินฝากธนาคาร 60,000 เครื่องตกแต่ง 20,000 อาคาร 500,000 ที่ดิน 600,000 รวม 1,230,000 นะสินทรัพย์ทั้งหมดของนางยินดี นะครับแต่ปรากฏว่านางยินดีมีหนี้สินมาลงทุนด้วยนะนางยินดีมีหนี้สินมาลงทุนด้วยเห็นไหมฮะ 50,000 บาท 500,000 บาทนะครับนั่นหมายความว่านางยินดีจะมีทุน 1,230,000 เป็นไปไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือให้เอาหนี้หักออกซะนะเหลือเท่าไหร่เหลือ 730,000 ก็เป็นทุนของนางยินดีนั่นเองนะเป็นทุนของนางยินดีแค่ 730,000 นะครับเสร็จแล้วเราเอาสองตัวนี้รวมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสองตัวนี้นะรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้สองด้านเท่ากัน เพราะนั้นก็จบ งบดุลหรืองบแสดงฐานะนะในรูปแบบของการรายงานนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่